ครับผมเช่นเคยครับผมก็ช่างโต้งคนมักสีนะครับกต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมหลังจากเข้าคัดแยกข้าวเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกรีวิวนะครับ การสีเขานะครับสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาได้ในรอบเดียวนะครับผมเนี่ยนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานครับลูกค้าครับผม นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซโลดักล่ำนะครับผม นะครับรุ่น KMG 10 ฟัตนะครับซุปเปอร์เทอร์โบคัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับอย่าถามซ้ำด้วยครับเด้อมันสีหลงนะครับผมมันหลายรุ่นนะครับผม นี่ครับผม เป็นไงคุณว่าเขางามบ่คุณว่า สัมผัสเนี่ยงามบ่ครับ ถือใจบ่ คัดแยกหญ้าออกดีบ่ครับผม หญ้าออกหลายนะครับผม คัดแยกหญ้าออกนะครับเนี่ยเอามาไว้ทาบดนะครับผม อันนี้คือเม็ดลีบเม็ดเบากับในหญ้านะครับเนี่ย เอามาเทไว้หัวบดนะครับผมไว้ทาบดผสมกับห้ำนะครับคุณพ่อเพิ่นก็เลี้ยงควายนะครับ เป็นซิปนะครับผมต้องการอยากได้ล่ำไว้ให้ควายให้เป็ดให้ไก่นะครับผมตัวนี้นะครับก็รีวิวนะครับสีแบบนี้นะครับ ตอนขั้นตอนการสีนะครับตอนที่เขาคัดเขาจะซับลิ้นชักนะครับให้ดันเขาออกมาทั้งด้านข้างพอเขาสีนะครับเขาจะดึงลิ้นชักออกมาทั้งด้านหลังนะครับผมเนี่ยนะครับ มันจะทำการสีนะครับลงไปในหัวสีครับผมตัวนี้นะครับผม แล้วก็นะครับบดแกบออกมาเป็นร่ำนะครับทางด้านนี้นะครับผม เป็นลักษณะร่ำหยาบนะครับตัวนี้ก็ต้องเอาไปบดซ้ำนะครับเพื่อจะได้ร่ำละเอียดนะครับมาเบิ่งเม็ดเขานะครับผม นะครับออกมาเป็นเม็ดง่ามวยสวยนะครับผม สีรอบเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับปรับขัดเท้า20ระดับนะครับผม หัวปรับสแตนเลสนะครับแยกเข้าหักท่อนตัวนี้จะเป็นปลายเขานะครับตัวนี้จะเป็นพวกซิ่งเจือปนนะครับ พวกหญ้าพวกฟางต่างๆนะครับผม ร่อนพวกเม็ดหญ้านะครับคุณหมอดแม่งค่ายเขาออกมาด้านข้างครับผม มีจอแสดงผลนะครับตัวนี้ไฟต่ำนะครับ180นะครับผมแต่ก็สามารถสีได้แต่ก็ต้องเบิ่งกำลังไฟนะครับผมถ้าไฟต่ำกว่านี้นะครับ จะแนะนำให้สี2รอบนะครับผมแล้วก็จะเป็นเบเกอร์นะครับตัวนี้กินไฟอยู่ที่11แอมป์นะครับผมนะครับผมเบเกอร์แล้วก็สวิตช์ control ซ้ายขวานะครับผมจอไฟดิจิตอล นะครับสีออกมารอบเดียวนะครับ สีได้ไว้นะครับ1กระสอบกับประมาณ15นาทีกินไฟอยู่ที่2บาทต่อ1กระสอบนะครับผม นะครับกระทัดรัดจัดเก็บง่ายครับผมบ่ฝุ่นฟุ้งกระจายบ่เปลืองพื้นที่จัดเก็บนะครับ ต่อปลั๊กไฟบ้านมาเสียบทำงานได้เลยครับผมแต่ว่าแนะนำให้เดินสายไฟมาตรฐานนะครับปลั๊กไฟแน่นสายไฟใหญ่เบอร์ 2.5 จะให้ดีก็เป็น 2.4 นะครับผม จะมาตรฐานนะครับผม นะครับเป็นไงคุณพ่อ ถืกใจนะครับ เบิ่งมาโดนแล้วนะครับ ไปเบิ่งของเพื่อนบ้านมาหลายคนแล้วนะครับ บ่ถืกใจ พอมาเบิ่งรีวิวของช่างโต้งนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ โทรมาสอบถามว่าช่างโต้งมาส่งมาสาธิตให้บ่นะครับ ช่างโต้งก็มาสาธิตติดตั้งให้ครับผม รับประกันดูแลหลังการขายครับผม มีอะไหล่บริการทุกชิ้นส่วนนะครับผม นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0850080354 นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับ ทักทายถามไถ่กันได้นะครับผม พบพ้ออยู่ข้างท่งข้างทางก็ทักทายบายเล่นได้นะครับ บ่องค์บ่ทาใหญ่นะครับผม นะครับ อย่าเอาไม้แหย่เด้อครับ ทักทายกันได้นะครับผม นะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่างโต้งแหน่เด้อครับ เป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปสาระดีๆนะครับ ไร้สาระเนี่ย มีสาระเนี่ยนะครับ ปะปนกันไปนะครับ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังแรงใจช่างโต้งแหน่เด้อครับผม ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ